เอามา อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อไทย
ชื่อเล่น
ชื่อบีค่ะ
ชื่อบี
ค่ะ
เออ เอาแล้วมากับแฟนใช่ไหม
ค่ะ
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแบงค์
น้องแบงค์อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตน้องแบงค์กับน้องบีลงโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ
ค่ะ
ก็ ก่อนอื่น พี่ไม่ คนเขาเรียกพี่นะหมอเทวดานะแต่พี่ไม่ใช่หมอไม่ใช่เทวดานะพี่จะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องฟรี
ค่ะ
นะฮะโอเคพี่ขออนุญาต ลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่เบลอหน้าเนาะก็ขอให้พวกน้องรวยๆเยอะๆแล้วกันพี่ก็ช่วยฟรีนะ
ค่ะได้ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเอาพระพี่น่ะวางที่คอก่อน
ค่ะ
พี่อยากจะรู้ว่า เป็นอะไรเนาะ แล้วพี่ขออนุญาตเอาเท้าเธอวางข้างหลังวางหลังวางอะไรได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
ได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ อ่ะของคอเนาะอาการมันเป็นไงอ่ะที่มาหาพี่อ่ะ
คือแบบเขาชอบบีบคอบีบไหล่แล้วบางทีแบบว่า
เป็นไง
ตรงหน้าอกค่ะ
มันเหมือนคนบีบคอเลยเนาะ
บีบแบบให้เรา ใช่ค่ะ
บีบคอบีบไหล่
ทำให้หนูแบบ หายใจแบบ
หายใจไม่ออก
ไม่ออกอะไรประมาณนี้
แล้วหนูไปหา อาจารย์ที่มาแก้ได้ยัง
ไม่ได้
ไปมากี่ที่แล้วเนาะ
ไปสองที่สามที่แล้วค่ะ
สองที่สองสามที่เหรอ
ค่ะ
เป็นพระหรือฆราวาส
เป็น อาจารย์เนี่ยค่ะเป็น
ไม่ต้องบอกชื่อเนาะ
ค่ะ
เป็นฆราวาสใช่ไหม
ค่ะ
มีพระบ้างไหม
พระก็มี
ถ้าเราก็ไปสวดเนาะ
มีไหม แล้ว มันหายหรือยังอ่ะ
ไม่หาย
ไม่หายเป็นเหมือนเดิมเหรอ
ก็เป็นเหมือนเดิม
อาการที่หนักที่สุดก็คือ ถูกบีบคอเหรอ
ใช่ค่ะ
บางครั้งก็มีเพศสัมพันธ์ด้วยนะ
ค่ะ
ฮะ
มีเพศสัมพันธ์ด้วย
มันยังไงลูก
มีเพศสัมพันธ์กับผีเลยอะ
อ๋อเหมือนผีมานอนด้วยอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่
โอเค เอาล่ะ แล้วไปหาทั้งพระทั้งฆราวาส ก็หลายแห่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาพูดคนละแนวหรือว่าแนวเดียวกันว่าเป็นอะไร
คนละแนวค่ะ
คนละแนว
โอ้โห
คนละอย่าง
คนละแนวเลยเหรอ
คนละอย่างใช่ค่ะ
ไป หาพระท่านก็พูดบอกเป็นแบบนี้
ค่ะ
หาฆราวาสท่านก็พูดว่าเป็นแบบนี้
ค่ะ
เขาพูดว่ายังไงบ้างอ่ะขอตัวอย่างหน่อยเป็นวิทยาทานเนาะ
เหมือน
ไปหาพระหลวงพ่อบอกว่าเป็นอะไรเนาะ
หลวงพ่อว่า ผิดผีบรรพบุรุษ
ผิดผีบรรพบุรุษ และอะไรอีกจ๊ะแค่นั้น
ครับให้ไปแก้
ข้อที่หนึ่งนะอ่ะไปหาฆราวาส
ใช่แค่นั้น สารวัตรบอกโดนของ ก็ทำเสน่ห์ใส่
โดนของ โดนเสน่ห์อ่ะและอีกท่านหนึ่งฆราวาสอีกท่านหนึ่งบอกเป็นอะไร
เหมือนแบบเขาจะมาเข้าทรงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่ให้รับ
อ๋ออีกอันหนึ่งก็จะบอกจะมาเข้าทรง
ใช่
แล้วจะรู้ว่าเป็นอะไร
อืม
หลายแห่งไม่ตรงกันสักแห่งอ้าว
ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตรวจดูแล้วกันเอาของพี่ วินิจฉัยดูบ้างว่าเป็นไรเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะพี่ลองสื่อกับเจ้ากรรมเขาหน่อยนะ เป็นอะไร ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมเนาะ อ่ะหนูอะ
ค่ะค่ะ
ปวดจุดไหนลูก
ช่วง
ตอนนี้ยังปวดอยู่นะ
ค่ะแล้วก็ตรงท้อง
ต้นคอ
กับอืดท้องอืด
ท้อง ต้นคอกับท้องที่ปวดมากใช่ไหม และเป็นตรงไหนลูก
แล้วก็หัวค่ะหัว
ฮะ ปวดหัวด้วย ตอนนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ทำแล้วมันหายปวดหัวปวดไหล่ ปวดท้อง ก็โอเคนะ
ค่ะ
โอเค ดูก่อนว่าเป็นอะไร สำคัญที่สุดนะ ต้องดูต้นเหตุให้ได้
อืม
ถ้าต้นเหตุ วินิจฉัยผิดนะ เรียบร้อยเลย
อืม
ไปคนละเรื่องเลย รู้แล้ว ท่านบอกว่า ครอบครัวเรามีกินงูบ้างไหม เผลอกินอ่ะ
ไม่มีค่ะ
มีไหม
อืม
ไม่
ที่เกี่ยวกับงูอ่ะ มีไหม อันนี้ที่พี่ได้นิมิตนะ
อืม
ค่ะ
เป็นพญานาคสามท่านอยู่ในตัว สิงอยู่ในตัวเลยนะ
อืม
แล้วผมก็ถามว่าอ้าว พ่อสิงในตัวเขาทำไมบอกครอบครัวมันกินลูกกูไป
อืม
ก็ไม่รู้ว่าคำว่ากินลูกก็ เหมือนกินงูหรือเปล่าหรือไปฆ่างู หรือไปทำเกี่ยวกับงูอ่ะ
อืม
ลองนึกดูให้ดีสิ ว่าไปตีงูไปฆ่างูไปทับงูหรือไปกินงูอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วมีฝันเกี่ยวกับงูบ้างไหม
มี
ฮะ
นานแล้วค่ะ
ฝันนานแล้ว
นานแล้วค่ะอันนี้
ฝันว่า
ถูกหวยแล้วลืมไปแก้
ฮะ
ถูกหวยแล้วลืมไปแก้ค่ะแต่ว่าไปแก้เรียบร้อยแล้วค่ะ
แก้เรียบร้อยแล้วโอเค นั่นแหละเกี่ยวกับงู ที่ได้นิมิตมาแค่นั้นน่ะ นี่เขาก็เอาแล้วนะ พญานาคทั้งสาม
อืม
ไม่น้อยเลย
แต่คุณใส่นี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ เป็นแต่พญานาค เอาตายเลยนะเนี่ย
อืม
ต้องไปทำบุญที่วัดอ่ะหนู
ค่ะ
ไปทำบุญให้พญานาคทั้ง3ท่าน
ค่ะ
ทำเรื่อยๆทีละ100 200ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ ต้องทำเยอะหน่อย <laughs> 3ท่านเลยอ่ะทำทีเรื่อยๆเหมือนทำบุญที่วัดอ่ะ ดีไหม
ค่ะ
ของพี่ช่วยฟรีอยู่แล้วนี่พี่ไม่ได้เอาตังค์เลย ทำให้มันครบสัก 3,000 นะ อุทิศให้เลย ทำแต่ละครั้งอุทิศพญานาคทั้ง3ท่าน
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็ งูอ่ะที่เคย ทำกรรมเขาไว้อ่ะทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ
เราพูดแค่นั้นอ่ะ แล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด นะพูดประมาณนี้นะ
ค่ะ
โอเค ค่อยๆไปทำเรื่อยๆก็ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะดี ไม่ได้โดนไสยศาสตร์ไม่ได้โดนของ พญานาคสิงล้วนๆ 3ท่านในตัว
อืม แล้วที่เขาบอกว่ามีเพศสัมพันธ์นี่
ก็นี่ไงเขาก็ทำได้พญานาคเขาก็แปลงได้
อ๋อทำได้
เขาโมโหไง เขาก็แกล้งได้ไง
อ๋อ
เขาก็แปลงได้หมดอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนไปฆ่าลูกเขาอะ จะวิธีการใดไม่ทราบไง ใช่ไหม จะไปเผลอทับหรือจะไปเผลอกินงูหรือครอบครัวไปกินเขาอะไรประมาณนั้นน่ะก็เขาก็ไม่ได้บอก สื่อได้แค่นี้ไง เขาไม่ได้บอกมากกว่านี้
อืม
อ่ะ ไปทำดูเนาะ
ค่ะ
ท่านบอกทำเสร็จแล้วจะหาย เดี๋ยวจะพรมหัวพรมหลังให้แค่เบาๆพอ
ค่ะ
แต่ว่ามันต้องมี
ให้เบาไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยว
การ
นะพี่เล็กเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวทำแป๊บนึงก่อน ค่อยว่ากัน ลองเดินดูสิ โล่งขึ้นไหม นี่ผมให้พญานาคแล้ว
ค่ะ
เบาไหม
ค่ะ
เดี๋ยวไปทำนะ
ค่ะ
เบาขึ้นเยอะไหม0 ถึง 100เบาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่ะ
โล่งอ่ะ
ประมาณ60นะคะ
60แล้วก็ถือว่าดีท่านบอกทำให้จบมันถึงจะหาย อ่ะโอเคนะ อ่ะ